สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับในวันที่ 2 มิถุนายน 2022 นะครับพระพรจากมานาประจำวันเป็นโอกาสที่ได้แบ่งปันพระพรจากการใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้าในทุกๆวันนะครับ เราใช้คู่มือมานาประจำวันที่เป็นคู่มือเฝ้าเดี่ยว ที่มีทั้งบทความหนุนใจ มีทั้งการเลือกเพลงมา รวมทั้งข้อพระคัมภีร์ที่หนุนใจเราในแต่ละวันนะครับ ถ้าพี่น้องไม่รู้จักหรือยังไม่เคยสมัครนะครับ ลองดูที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับมีทั้งแอปมีทั้งเว็บไซต์มีทั้งรูปเล่มที่เราสามารถสมัครได้ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์แล้วนะครับ ให้เราได้ใช้เวลาคิดตามไปด้วยกัน อย่าเพียงแต่เป็นผู้ฟังพระวจนะนะครับแต่ใช้ความคิดของเราที่พระเจ้าประทาน ลองอ่านทวนตอนนี้ซ้ำๆนะครับข้อพระคัมภีร์ที่ปรากฏบนหน้าจอ ขอพี่น้องใช้เวลาอ่านนะครับและหาสมุดจด หาโน้ตมาเพื่อที่จะ บันทึกไว้นะครับแล้วก็เพื่อที่จะกลับมาทบทวนได้ในภายหลังว่าวันนี้ เมื่อปีที่แล้วเมื่อเดือนที่แล้วเราได้รับพระพรอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้มานาประจำวันนำเราดูด้วยกันในเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 29 ถึง 32 นะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่นี่เป็นจดหมายฉบับหนึ่งที่มาจากในคุกนะครับตอนที่เปาโลอยู่ในคุกเนี่ยเขียนจดหมายหนุนใจ พี่น้องหลายคนและหลายเมืองและหลายคริสตจักรเลย ขอบคุณพระเจ้าที่แม้ตัวถูกจองจำแต่ว่าหัวใจ แล้วก็ ความรักหรือพระพรก็ไม่ได้ถูกจองจำไปด้วยนะครับ เราอ่านด้วยกันนะครับเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 29 ถึงข้อ 32 อย่าให้คำหยาบคายออกมาจากปากของท่านเลย แต่จงกล่าวคำที่ดีและเป็นประโยชน์ให้เหมาะสมกับความต้องการ เพื่อจะได้เป็นคุณแก่คนที่ได้ยินได้ฟัง และอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัย เพราะโดยพระวิญญาณนั้นท่านได้ถูกประทับตราหมายท่านไว้ เพื่อวันที่จะทรงไถ่ให้รอด จงให้ใจขมขื่นและใจขัดเคืองและใจโกรธ และการทะเลาะเถียงกันและการพูดเสียดสีกับการคิดปองร้าย ทุกอย่างอยู่ห่างไกลจากท่านเถิดจงเมตตาต่อกัน มีใจเอ็นดูต่อกันและให้อภัยโทษแก่กันและกัน เหมือนดังที่พระเจ้าได้ทรงโปรดอภัยให้แก่ท่านในพระคริสต์นั้น ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระคัมภีร์ตอนนี้ พูดอย่างตรงไปตรงมาเลยว่า หัวใจของคริสเตียนหัวใจของผู้เชื่อควรจะเป็นเหมือนอย่างพระเยซูนะครับ มีผล2อย่างใช่ไหมครับมีผลที่ดีกับผลที่เลวเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ตรัสไว้นะครับ ต้นไม้ดีย่อมให้ผลที่ดีต้นไม้เลวย่อมให้พืชผลที่ไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยนะครับ และพระเจ้าไถ่เราแล้ว ปลูก ผลใหม่ปลูกต้นใหม่ปลูกชีวิตใหม่ในเราแล้วนะครับให้เราได้ดูแลรดน้ำฟังเสียงพระวิญญาณเพื่อให้มันเติบโตด้วยกันนะครับ เราใช้4คำถามของเราคิดตามไปด้วยกันครับ จากพระคัมภีร์วันนี้มีข้อไหนนะครับที่แตะใจเราบ้างไหม ผมไฮไลท์ไว้เห็นไหมครับทุกวัน พี่น้องหาโอกาสไฮไลท์ขีดเส้นใต้ไว้ในพระคัมภีร์นะครับพระคัมภีร์ของเราเลอะเทอะไม่ได้มีปัญหาอะไรแน่นอนนะครับ หรือว่าเขียนไว้ที่ขอบกระดาษก็ได้นะครับขอบพระคัมภีร์ของเรา ผมจำได้ว่าผมก็โน้ต ตัวเล็กๆนะครับเดี๋ยวนี้เริ่มตัวเล็กๆมากไม่ได้เกินไปแล้วนะครับ มีข้อไหนที่เราอยากเข้าใจเพิ่มเติมบ้างไม่ว่าข้อที่เราประทับใจหรือข้อสงสัยที่เราอยากเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ ผมก็สนใจคำนี้ คำว่าคำหยาบคายนี้หมายถึงอะไร แล้วก็เลยได้คำตอบนะครับเป็นคำเดียวกับที่ พระเยซูคริสต์ใช้พูดถึงต้นไม้ดีกับต้นไม้เลวนะครับ ขอพระเจ้าทรงนำนะครับ พี่น้องมีข้อสงสัยอะไรหรือข้อไหนหรือคำถามอะไรนะครับเขียนไว้นะครับผมรับประกันว่าพี่น้องได้รับคำตอบในเวลาของพระเจ้าแน่นอนนะครับ นอกจากคำนี้นะครับ ที่เขียนไว้ว่าคำหยาบคายในที่นี้คือคำที่เน่าเสียนะครับ เหมือนต้นไม้ที่มันไม่ดีนะครับมีต้นไม้ที่ดีและต้นไม้ไม่ดี ต้นไม้เน่าเสียคือคำหยาบคายนะครับคือคำที่มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย นะครับ วันนี้ข้อประทับใจที่ผมประทับใจคือพระเจ้าเปลี่ยนใจเรานะครับขอพระเจ้าทำ จนคำพูดของเราก็เปลี่ยนใหม่ เป็นคำพูดที่ให้คุณแก่ผู้ฟังนะครับเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟัง และหัวใจที่มีความรักเมตตาต่อกันเหมือนพระเยซู เหมือนอย่างที่มีในสตีเฟนเหมือนอย่างที่มีอยู่ในเปาโลเหมือนอย่างที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์นะครับที่ให้อภัยได้ แม้แต่คนที่ปองร้ายเราทำร้ายเราดูถูกเราเหยียดหยามเรา ขอให้เราได้มีความรักแบบนี้นะครับในคริสตจักรของเรา พี่น้องประทับใจข้อไหนหรืออยากเข้าใจข้อไหนเพิ่มเติมลองมาแบ่งปันกันดูนะครับ คำถามข้อที่2คือจากพระคัมภีร์วันนี้เราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้าง แน่นอนว่าพระคัมภีร์วันนี้ไม่ได้พูดถึงตรงๆนะครับว่าพระลักษณะเป็นอย่างไรแต่มีการพูดถึงพระวิญญาณโดยตรง และเราเห็นนะครับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่พลังงาน จะมีใครมาแปลกปลอมนะครับบอกว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นแค่ความคิดพลังหรือ ใจของพระเจ้าเท่านั้น ดูนะครับที่นี้ อย่าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัย วิญญาณของเราเสียใจโดยแยกจากตัวเราได้ไหมครับไม่ได้นะครับ การที่เสียใจดีใจมีความรู้สึกนึกคิดได้ต้องเป็นบุคคล และพระคัมภีร์เปิดเผยเราเห็นนะครับแม้ว่าพระคัมภีร์ไม่มีคำว่าตรีเอกานุภาพ แต่ถ้าเราอ่านยอห์น ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับถ้าเราอ่านจดหมายฝาก ทุกฉบับนะครับ จะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพระเจ้าพระบิดา พระเจ้าพระบุตรพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพระเจ้าและเป็นพระเจ้าเดียว เป็นพระเจ้าที่เป็นตรีเอกานุภาพนะครับ และพระคัมภีร์วันนี้บอกด้วยบอกว่าพระวิญญาณนี้แหละที่ทรงสถิตอยู่ในเรา เหมือนอย่างที่พระเยซูบอกไว้นะครับว่าการที่พระองค์จากเราไปอยู่กับพระบิดาเป็นการดีกว่าสำหรับเรา เพราะพระองค์จะส่งผู้หนึ่งมาช่วยเราผู้ที่เป็นเหมือนพระองค์คือพระเจ้า และทำให้เราสามารถอธิษฐานร้องทูลได้ ในนามของพระเยซูคริสต์ผู้อยู่ข้างขวา ที่พระหัตถ์ขวาของพระบิดานะครับพระวิญญาณอยู่ในเรา ทำให้เราอธิษฐานต่อพระบิดาในนามของ พระบุตรคือพระเยซูคริสต์ได้ขอบคุณพระเจ้านะครับที่วิญญาณของพระเจ้ายิ่งใหญ่ และสามารถที่จะ อยู่ทุกคนทุกแห่งทรงสัพพัญญูทรงเป็นพระเจ้านะครับ อีกอย่างที่เห็นนะครับคือ ผมต้องย้ำเรื่องนี้นะครับคือพระวิญญาณพระเจ้าเนี่ย ไม่บังคับหรือไม่ฝืนใจเรานะครับ พระเจ้าทำได้นะครับพระเจ้าสั่งทุกสิ่งได้ทุกอย่างเป็นไปตามบัญชาไม่ว่าดินฟ้าอากาศหรือมนุษย์ก็ตามนะครับ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอ่อนสุภาพ เป็นตามนี้หมดเลยเห็นไหมครับ เมตตาต่อกันมีใจเอ็นดูต่อกันอภัยโทษต่อกัน และทรงอ่อนสุภาพใช่ไหมครับจะไม่ ฝืนหรือจะไม่บังคับเรา ขอพระเจ้าทรงนำนะครับที่เราจะ เมตตาเอ็นดูให้อภัยเหมือนอย่างที่พระองค์คาดหวัง จากเราเหมือนกันด้วยนะครับ ถ้าพระองค์คาดหวังสิ่งนี้จากลูกพระองค์ นะครับพระองค์เองก็เป็น เหมือนท่านในพระคริสต์นั้นนะครับ เราได้รับการอภัยโทษทั้งที่ เรายังเป็นศัตรูของพระเจ้าเรายังไม่ได้ทำตามน้ำพระทัย แต่พระเจ้าปักใจที่จะรักที่จะให้โอกาสเราก่อนขอพระเจ้าให้เรามีความรักแบบนี้เหมือนกันนะครับ คำถามข้อที่3คือ จากพระคัมภีร์วันนี้ พี่น้องเห็นลักษณะของมนุษย์อย่างไรบ้าง พระคัมภีร์ไม่ใช่หนังสือกฎเกณฑ์นะครับแต่มีสิ่งที่เป็นตัวอย่างที่ควรเอาอย่าง มีจงจงจง แล้วมีอย่าอย่าอย่านะครับวันนี้ก็มีเหมือนกัน แล้วสรุปง่ายๆนะครับคือใจของเราเนี่ย เป็นต้นไม้ที่ให้ผลแบบไหน ช่วงนี้หน้าทุเรียนใช่ไหมครับคนที่ชอบทุเรียนก็กินทุเรียนอร่อยอร่อยเลย แม้ว่าเป็นต้นไม้มีหนาม ข้างในผลมันอร่อยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นต้นไม้ที่มีหนามแล้วไม่ให้ผลอะไรเลย มันมีแต่จะถูกโค่นทิ้งนะครับเราเป็นต้นไม้ที่ให้ผลแบบไหน เป็นหนามไหมหรืออย่างน้อยมีหนามข้างนอกนะแต่เนื้อข้างในอร่อยมากเป็นทุเรียน ไม่ว่าเป็นผลแบบไหนนะครับขอให้พระเจ้าใช้และเป็นประโยชน์เป็นคุณแก่คนอื่นที่อยู่รอบข้างเรานะครับ เรามีผลแบบไหนจากชีวิตของเราใจขมขื่นใจขัดเคืองใจโกรธทะเลาะเสียดสีปองร้าย มีคำพูดใช่ไหมครับทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับคำพูดหมดเลย ถ้า ไม่พูดกัน ก็มีโอกาสมีใจขมขื่นขัดเคืองโกรธทะเลาะน้อยกว่าปองร้ายกันก็น้อยกว่าแต่พอพระเจ้าสร้างเรามาให้เรามีปากเพื่อจะพูดนะครับ นั้นขอให้เราเป็นเหมือนอย่างที่ยากอบหนุนใจและสอนเราให้เราช้าในการโกรธ ช้าในการพูดแต่ให้เราไวในการฟังซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ไวในการจับผิดกันใช่ไหมครับแต่ไวในการให้โอกาสต่อกันและกันและฟังถึงหัวใจของกันและกันนะครับว่าเขามีความคิดหรือมีความรู้สึกอย่างไรภายใน เราจะมีใจเมตตาเราจะมีใจเอ็นดูและให้อภัยได้ไหม ผมขอบคุณพระเจ้าที่พระคัมภีร์พูดถึง3อย่างนี้นะครับหลายครั้งเราเมตตาแบบให้ทาน หลายครั้งเราให้อภัยเหมือนเราถูกบังคับจากพระเจ้า แต่คำตรงกลางนะครับคำว่าเอ็นดู วันนี้เราจะฝึกความเอ็นดูได้ไหม ที่เราจะมองพี่น้องเรามองคนในครอบครัวของเราด้วยสายตาแห่งความรักนะครับ แล้วก็ชื่นชม ขอบคุณและซาบซึ้งใจในกันและกันนะครับ มีคนเคยบอกไว้นะครับและตั้งคำถามที่สำคัญมากว่าถ้าเรา พูดแรงๆหรือว่าพูดกระโชกโคกฮากหรือใช้ กลอุบายหรือคำอะไรก็ตามเพื่อโน้มน้าวคนให้มาเชื่อพระเจ้า คนเหล่านั้นจะประหลาดใจขนาดไหนเมื่อรู้จักพระเจ้าพระเยซูแล้วรู้ว่าพระองค์ทรงอ่อนสุภาพขนาดไหน มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ คนจะมาพบพระเยซูแล้วจะไม่แปลกประหลาดใจในความอ่อนสุภาพของพระองค์เพราะพระองค์อ่อนสุภาพ ดังนั้นถ้าพระองค์ยังอ่อนสุภาพเลย เราที่เป็นลูกของพระองค์เราจะใช้ ความรุนแรงหรือใช้ คำพูดที่ มันทิ่มแทงคนอื่นโดยที่ไม่อ่อนสุภาพเหมือนกันได้อย่างไรนะครับ ขอให้เราชนะใจคนอื่นด้วยความอ่อนสุภาพเหมือนอย่าง มานะวันนี้บอกไว้นะครับจอห์นเวสเลย์ใช่ไหมครับกับชาลส์เวสเลย์ จอห์นเวสเลย์เนี่ยถ้าพี่น้องอ่านในคู่มือวันนี้เฝ้าเดี่ยว มานาประจำวันบอกว่ามีจลาจลในเมืองเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าจอห์นเวสเลย์เนี่ยเปิดโอกาสให้ คนได้รับใช้พระเจ้ามีโอกาสได้แบ่งปันพระวจนะของพระองค์ ไม่ได้คัดค้านนะครับ แต่เปิดโอกาสให้เขาได้มีโอกาสเทศนาสั่งสอน แม้ว่าเขายังไม่ได้รับการสถาปนาจากคริสตจักรของอังกฤษก็ตาม ขอให้เรานะครับให้โอกาส และ จอห์นเวสเลย์ชนะใจของคนที่กำลังจ่อจลาจลหรือว่าไม่พอใจได้เพราะว่าเขาเป็นคนที่อ่อนสุภาพจริงๆคนเหล่านั้นสุดท้ายก็เห็นนะครับว่าพระเจ้าอยู่ด้วยกับจอห์นเวสเลย์ ขอพระเจ้าทรงนำชีวิตของเรานะครับอย่างน้อย ตัวชี้วัดอย่างหนึ่งว่าพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราหรือเปล่าคือวันนี้เราอ่อนสุภาพไหม เรามีใจเมตตาและเอ็นดูต่อคนอื่นให้อภัยคนอื่นบ้างไหมนะครับ คำถามข้อสุดท้ายคือจากพระคัมภีร์วันนี้ พี่น้องลองคิดสักหนึ่งอย่างนะครับ มีสิ่งไหนไหมที่สามารถนำมาใช้กับชีวิตของเราได้ หรือมีใครบ้างไหมที่เราคิดถึงเราควรจะอธิษฐานเผื่อในวันนี้ ขอให้เราได้ คิดถึงกันและกัน ห่วงใยกันและกันเมตตาเอ็นดูและให้อภัยกันและกันนะครับ พี่น้องคิดนะครับสักหนึ่งอย่างและก็อธิษฐานส่วนตัวกับพระเจ้าเรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ พระวจนะของพระองค์ที่หนุนใจเราขอบคุณพระเจ้าที่สิ่งที่พระองค์คาดหวังจากเราไม่ใช่สิ่งที่อยู่ห่างไกล จากพระองค์เลยเพราะนี่เป็นพระลักษณะของพระองค์อยู่แล้ว พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อ่อนสุภาพ เป็นพระเจ้าที่กอบด้วยความเมตตาเปี่ยมด้วยความรัก และทรงเอ็นดูมนุษย์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงประทานหนทางแห่งความรอดแก่เราผ่านทางพระเยซูคริสต์ที่เป็นตัวอย่างของเรา ขอพระเจ้าทรงสร้างชีวิตเราใหม่ให้เราได้มีใจอ่อนสุภาพแบบนี้ และให้เราได้ติดสนิทใกล้ชิดกับพระองค์ ขอให้เราได้ สำแดงพระองค์ให้คนรอบข้างได้เห็นว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับเรา และชีวิตของเรากำลังเปลี่ยนแปลงทีละนิดทีละหน่อยหรือว่าอย่างฉับพลันตามน้ำพระทัยพระองค์เราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ร่วมติดตามนะครับขอพระเจ้าทรงเป็นกำลังในวันนี้ ขอให้เราได้เตรียมใจนะครับก่อนที่วันพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดแล้วเรามีโอกาสสามัคคีธรรมด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ